ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า ผลไม้นะครับอีกหนึ่งชนิดนะครับที่สวนที่ปลูกไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราปลูกไว้ กินผลสดนะครับ แล้วก็เอาไว้ทำ เป็นไวน์นะครับไวน์หม่อนนะครับ หม่อนที่เราปลูกนะครับ จะเป็นพันธุ์ เชียงใหม่นะครับ พันธุ์เชียงใหม่ น่าจะเป็นเชียงใหม่ 60 หรืออะไรสักอย่าง นะครับ อันนี้คือขนาดลูกผลเขานะครับ ที่ดูเทียบกับนิ้วผม นะครับ จะเป็นขนาดของลูกเขา นะครับ ซึ่งพันธุ์หม่อนเชียงใหม่ 60 นะครับเขาจะเป็นพันธุ์ที่ มีรสชาตินะครับที่หวานอมเปรี้ยวนะครับ แล้วก็ลูกใหญ่ นะครับ แล้วก็ลูกอาจจะมีขนนิดนึงนะครับ จะต่างกับพันธุ์พวก ดับออสตุรกีนะครับ ที่อันนั้นจะลูกใหญ่แต่ไม่ดกนะครับ แต่อันนี้ลูกเขาจะดกนะครับ สังเกตได้นะครับ ลูกเขาจะติดเรียงนะครับ ติดเรียงกันมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะสุกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดของลูกเขานะครับ ที่เวลาเขาสุก นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับมาลงดู นะครับ เวลาเราเก็บนะครับ เราก็จะเก็บเอาแต่ลูกสุกอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นขนาดลูกของเขา นะครับ อันนี้จะเป็นขนาดลูกของเขา ก็ลูกของเขานะครับ เวลาเราเก็บไปทำไวน์นะครับ เราต้องเก็บประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยเราต้องเก็บลูกที่มัน ดำประมาณนี้เลยนะครับ มันถึงจะมีความหวาน นะครับ อาจถึงจะมีน้ำตาลนะครับเนี่ยครับ เวลาเราเก็บนะครับ อันนี้คือยังไม่เก็บนะครับ เดี๋ยวเรา จะเก็บแล้วก็เอาไปทำไวน์กันนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะทำ นอกฤดูได้นะครับ ถ้าเรารู้พฤติกรรมของเขานะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าพอใบเขาเริ่มแก่นะครับ พอใบเขาเริ่มแก่ เราจะทำการลิดใบนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก็ได้ เราจะทำการลิดใบทิ้งนะครับ เราจะทำการลิดใบเขาทิ้งเลย นะครับ ลิดใบเขาทิ้งแล้วก็ตัดนะครับ อย่าให้มีใบ นะครับ พอเราตัดไอ้พวกนี้ออกนะครับ ยอดที่เขาเกิดมาเขาจะเกิดมาพร้อมลูก นะครับ ก็ ถ้าเรามีปริมาณเยอะนะครับ เราสามารถที่จะแบ่งล็อกนะครับ ให้มันออกต่อเนื่องได้นะครับ หรือว่าถ้าเราอยากได้ปริมาณเยอะเราก็ทำพร้อมกันเลยนะครับ แต่ก็จะ เวลาเก็บนะครับ ก็จะเก็บยากหน่อย เพราะว่าพอเขาไปปริมาณเยอะมันจะเก็บยาก นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับทำนอกฤดูนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเก็บไปทำไวน์กันนะครับ ซึ่งวิธีการทำไวน์นะครับ เดี๋ยวจะ ลงนะครับไว้ให้ดูนะครับว่า จะมีวิธีการทำยังไงนะครับ คั้นน้ำออกมาแล้วก็มีการเติมยีสต์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวนั้นเราไปทำกันที่บ้านนะครับวันนี้เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับวิธีการเก็บเราก็เก็บเฉพาะลูกที่เป็น ลูกสุกนะครับ แบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับเวลาเขาสุกเขาจะสุกเป็นพวงอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับแต่จะเป็นข้อดีของ พันธุ์เชียงใหม่ 60 นะครับ ที่เรานำมาปลูก นะครับ เวลาเขาสุกเขาจะเป็นพวงลักษณะนี้นะครับ ขนาด ดูขนาดลูกเขาเทียบกับนิ้วผม นะครับดูขนาดลูกเขาเทียบกับนิ้วผมนะครับ ลูกเขาจะมีลูกขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเรามีการรดน้ำนะครับเนี่ยเวลาเราเก็บเราก็ เก็บแต่ลูกที่เขาสุกก็เก็บลงมาอย่างนี้เลยนะครับ เก็บอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้ามันเป็นปริมาณเยอะจริง ๆนะครับ ก็ ใช้ผ้าใบนะครับข้างล่างนะครับ แล้วก็เขย่าต้นเลยครับ อันนั้นก็จะ เร็วหน่อยนะครับ แต่ลูกเขาก็จะแตก นะครับ แต่ถ้าเราเก็บแบบนี้ลูกเขาก็จะลดการช้ำลงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงช่วงที่ เราไปทำนะครับไวน์นะครับ เดี๋ยวจะ สาธิตนะครับ วิธีการทำให้ดูนะครับ โอเค ขอบคุณครับ